สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำเพชรก็จะมาอัดคลิปวิดีโอเนาะทำคลิปเกี่ยวกับ แต่งหน้าง่ายๆ ฉบับเร่งด่วนนะคะสำหรับ วันเร่งรีบของเรานะ ก็วันนี้น้ำเพชรมารีวิวผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของน้ำเพชรเองด้วยนะคะ เป็นครีมกันแดดแป้งทิ้นนะคะ ก็คือเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็เนื้อชุ่มชื้นด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นครีมกันแดด SPF ห้าสิบ นะคะ พี เอ บวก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 นะคะสามบวกเลยทีเดียวนะคะ แกะออกมาก็จะมี แผ่น กันครีมเลอะนะคะ ครีมจะแน่นมาเต็มกระปุกแบบนี้เลยนะคะอ่ะ ก็นี่นะคะ เนื้อครีมจะบางเบา นะคะ ดูความเข้มข้นของครีมนะคะ ก็คือไม่ไหลไม่เยิ้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อครีมนะคะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ใช้แทนแป้งพับได้ด้วยนะคะ ก็คือทาเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำเพชรจะ แต่งให้ดูทีละครึ่งหน้า นะคะ แบบนี้ ก็ต้องดูกระจกไปด้วยนะคะ สังเกตว่าจะเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะ กลืนไปกับผิวเลยนะคะ ตัวนี้ซึมง่ายนะคะ แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยแห้งซึมลงสู่ผิวทันทีนะคะ ตอนเกลี่ยนี่ชุ่มชื้น แต่ว่าซึมไวมากนะคะ พอเกลี่ยไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเป็น เนื้อ เนื้อเขาก็จะกลายเป็นเนื้อเขาเรียกเป็นเนื้อแป้งขึ้นมานะคะ ใช้แทนแป้งตลับได้เลยนะคะ ก็ tap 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 นะคะ ก็ ที่ใช้งานก็เนี่ยค่ะ เราก็แตะเฉพาะตรงจุดที่เราจะเกลี่ยก่อน เพราะว่าครีมเนี้ยซึมไวมากเลยนะคะ แล้วก็ เกลี่ยง่ายนะคะ เราไม่ต้องถึงกับ tap ทั่วหน้าหรอกนะคะทำแบบนี้มันจะ ค่อยทำไปทีละจุดทีละจุด นะคะจะแตะมาไม่ได้เยอะอะไรเนาะ นะคะ เนี่ยค่ะ ทาครีมกันแดดยังไงให้เหมือนกับทาแป้งพับนะคะ ก็คือครีมกันแดดแป้งทิ้นของน้ำเพชรตัวนี้เลยค่ะ ก็คือเนื้อเขาจะบางเบาแล้วก็ได้แบบงานผิวอะนะคะ ได้งานผิว งานผิวแบบสาวเกาหลี ไม่แน่นไม่หนาไม่หนักหน้า ไม่เหนอะนะคะ คุมมัน กันน้ำกันเหงื่อไม่เยิ้มเนี่ยค่ะ ถ้าเราจะ แต้มทาทีเดียวทั้งหน้าอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ง่ายค่ะ เหมือนทาครีมเลย เพื่อนๆเคยไหมเวลาทาแป้งตลับแล้วฝุ่นมันเข้าจมูกอะค่ะ แต่กันแดดของน้ำเพชรตัวนี้ก็คือใช้แทนแป้งตลับได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องฝุ่นละอองจะเข้าจมูกเนาะ บางบางทีอะมันจะเป็นสารก่อภูมิแพ้เนาะ เครื่องสำอางที่เราใช้อะนะคะ แล้วก็ของน้ำเพชรนะคะ เนื้อบางเบาไม่อุดตันรูขุมขนนะคะ เห็นไหมคะ น่าจะไบขึ้นมาอีกระดับเลย แล้วก็มีใครที่มีปัญหาเหมือนน้ำเพชรไหมที่ว่าเราเป็นคนแบบผิวมันขาวอยู่แล้วอะผิวขาวเหลืองนะคะ เวลาหาซื้อแป้งตลับทีเนี่ยหายากนะคะ เพราะว่าเบอร์หนึ่งก็แล้วเนี่ย แต่ว่าทาเข้าไปเนี่ย ถ้าแป้งไม่ขาวจริงน่าจะเหลืองเลย น่าจะออกส้มๆอิดๆเนี้ยค่ะ แต่ของน้ำเพชรใช้ได้กับทุกทุกสีผิวทุกเฉดนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าคนผิวเข้มหน่อยนะคะ น้ำเพชรแนะนำว่าให้แตะบางๆ ค่อยๆเติมเข้าไปนะคะ ไม่ต้องโบกทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะตกใจว่าอุ๊ยทำไมขาวจังอะไรเงี้ย เพราะว่าเข้มข้นมากนะคะ แล้วก็ แล้วก็คือแบบว่าใช้ดีนะคะ ถ้าเราจะปกปิดหน่อยแล้วก็แตะเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ แตะเพิ่มเข้ามา เนี่ย ถ้าเราต้องการการปกปิดเราก็เติมแป้งเพิ่มแบบนี้ค่ะ ก็คือทาให้มันเป็น layer เป็นชั้นๆไปแบบว่าให้ชั้นแรกเนี่ยเขาแห้งซึมลงสู่ผิวดีก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยเติมเพิ่ม เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็เขาจะไม่ ไม่เป็นก้อนนะคะ ไม่เยิ้ม ไม่เป็นคราบ นะคะ เกลี่ยง่าย ซึมเข้าสู่ผิวดี แล้วก็ กลมกลืนนะคะ เสมือนหนึ่งผิวเราไปทำทรีทเมนต์มานะคะ เห็นความต่างไหมคะ เนี่ยค่ะ ใช้ดีมากนะคะ ถ้าเราอยากอยากให้หน้าขาวอีกอีกเฉดหนึ่งเราก็เติมเข้าไปได้ค่ะ แบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าจะไม่หลอกไม่ลอยนะคะ แล้วก็ไม่เวอร์นะคะ ก็คือแบบ สวยแบบสาวสุขภาพดี ผิวสุขภาพสุขภาพผิวดีนะคะ สวยแบบสุขภาพผิวดี ไม่เวอร์ไม่เวอร์นะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ พอเราทาทับเนี่ยไม่ได้ว่าเป็นคราบเป็นอะไรเลย เกลี่ยง่ายนะคะ เกลี่ยง่ายบางเบาแล้วซึมเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะผสมกับของเดิมที่เราทาเข้าไปอะค่ะ ไม่เป็นคราบไม่เป็นก้อนนะคะ ถ้าคนที่อยากจะเน้นปกปิดเราก็ทาทับเข้าไป นะคะ ทาทับเข้าไป tap tap เบาๆก็ได้เนี่ยค่ะ ค่อยๆ tap นะคะ ตัวนี้ถ้าเราใช้ต่อเนื่องเป็นประจำนะคะเขาจะช่วยกันฝ้ากับจุดด่างดำด้วยนะคะ น้ำเพชรเป็นคนเดินขายของนะคะ สังเกตว่าฝ้ากระนี่จะเยอะนะคะ ต้องตัวนี้จริงๆค่ะ เดินขายของตากแดดร้อนๆนะคะ ก็คือหน้าเราจะไม่หมองไม่คล้ำเพราะว่าตัวนี้เลยค่ะ น้ำเพชรอ่า เมื่อก่อนใช้ครีมกันแดดเนื้อใยไหมเนาะ ตัวนี้จะเป็นสูตรที่ปรับให้ใช้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือใช้ง่ายเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบไม่เป็นก้อน กันแดดเนื้อใยไหมเนี่ยเขาจะแห้งไวจนเกินไป แต่ว่าอันนี้ของน้ำเพชรอ่ะ อ่า ก็คือจะแบบ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่าย นะคะ น้ำเพชรค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆสังเกตเลยว่า ดูสิ เหมือน เหมือนน้ำเพชรทาแป้งตลับ แต่ว่าเราไม่ต้องเขาเรียกว่า เราไม่ต้องมีฝุ่นละอองแป้งที่ว่ามันจะเป็นสารก่อภูมิแพ้ในระบบทางเดินหายใจของเรา นะคะ ตัวนี้ แล้วก็เนื้อครีมนี้เป็นเนื้อครีมที่บางเบาสุดพิเศษ ซึมง่ายซึมไว แล้วก็เป็นเกรด counter brand นะคะ เป็นเนื้อครีมเกรด counter brand เลย แล้วก็คือใช้แบบดีมากเลยอะค่ะ น้ำเพชรลองให้แม่ใช้ดูแม่บอกใช้ดีมากนะคะ ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ ดูดีอะแบบหน้าใสดูดีดูมีออร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ของน้ำเพชรน้ำเพชรจะไม่ไม่ได้เน้นปกปิดมากนะคะ เพราะว่าทาแค่ชั้นเดียวก็ดูดีแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะปกปิดนะคะ เนื่องจากว่าเนื้อครีมของน้ำเพชรจะบางเบาเนาะ เพื่อนๆก็ tap เพิ่มเข้าไปได้ให้มันแห้งไปทีละชั้นทีละชั้นแล้วเราก็เติมเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะเกลี่ยง่าย เกลี่ยง่ายมากนะคะ แล้วก็ใครใช้ใครก็ติดใจนะคะ ขนาดแม่น้ำเพชรเป็นคนไม่ไม่ค่อยชอบทาครีมนะคะ เพราะว่ามันเยอะมันเหนอะหรือว่าอะไรเงี้ย แต่พอมาลองใช้ตัวนี้ขั้นตอนเดียวจบ นะคะ เหมือนเราแต่งหน้าเสร็จในตัวเดียวขั้นตอนเดียวจบไม่ต้องว่าอ่าไปลงเบสเครื่องสำอาง ไปลง อ่าครีมรองพื้น ไปลง อะไรคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ยปกปิดเนี้ยในขั้นตอนเดียวค่ะ ดูดีง่ายๆแบบธรรมชาตินะคะ แบบผิวเราดูสุขภาพดีแล้วก็ บางเบาแบบ เป็นผิวของเราเองนะคะ เพื่อนเห็นไหมคะว่ามันจะเนียน คือเราก็ไม่ต้องทาแล้ว การที่เราทาแป้งหนาๆทาแป้งตลับ นะคะ บางทีมันหน้าลอยนะคะ แป้งตลับหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็แพงค่ะ ตลับหนึ่งสองสามร้อยไปแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราแต่งหน้าหลายขั้นตอนนะคะ ไหนจะลง อ่าเขาเรียกว่าตัว base ตัว base ตัวคอนซีลเลอร์ ตัวปกปิดอะไรเงี้ย แล้วก็ลงแป้งตลับ ลงแป้งตลับแล้วลงแป้งฝุ่นด้วยอะไรเงี้ย คือมันหลายตัว พอมันหลายตัวปุ๊บมันก็อาจจะเปลืองเงินในกระเป๋า เนี่ยค่ะ ถ้าเราจะปกปิดเราก็เติมเพิ่มเข้าไป ทำไปทำไปทีละชั้นทีละชั้น เดี๋ยวเขาก็จะเพิ่มการปกปิดให้เราเอง ทำไปทีละชั้นบางๆบางๆเนี้ยค่ะ โอ้เกลี่ยง่าย ขนาดคนอายุเยอะอะยังใช้เลยอะเพราะว่ามันไม่ยุ่งยาก ทาตัวนี้จบเลยแล้วเนียนกริบนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาปรับผิวหน้าให้เรียบเนียนแล้วก็สีผิวสม่ำเสมอกัน แล้วก็คุมมันกันแดดกันน้ำกันเหงื่อระหว่างวันเนี่ยไม่เยิ้มไม่วอกไม่เทา นะคะ แล้วก็ ของน้ำเพชรเนี่ย อ่า ครีมเขาเนี่ยจะไม่ติดแมสด้วยนะคะ ตัวกันแดดแป้งทิ้นของน้ำเพชรเนี่ยใช้แล้วกันแดดกันน้ำกันเหงื่อไม่ติดไม่ติดแมสเนี่ยค่ะน้ำเพชรก็จะเติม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  เติมเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ เติมเหมือนไม่ได้เติม เพราะว่ามันเบาบางมาก นะคะ แต่ดูดีเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดูดีไหม เพื่อนๆไปเปิดดูคลิปตอนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะ ตอนนั้นหน้าน้ำเพชรก็จะยังไม่ไม่พร้อมนะคะ สภาพยังไม่ค่อยพร้อม เนี่ยขั้นตอนเดียวนะคะ คือเราลดขั้นตอนการแต่งหน้าไปได้เยอะเลยนะคะ น้ำเพชรอาจจะชวนคุยนานหน่อยเนาะ เพราะว่าน้ำเพชรพูดสรรพคุณของครีมด้วย แล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ดูนะคะ เพราะว่ามันใช้ดีจริง เกลี่ยง่าย ซึมไว เติมได้นะคะ อ่ะ จบแล้วขั้นตอนผิวนะคะ แนะนำเพื่อนๆว่าทาคอด้วยนะคะ จะได้ดูไม่หลอก นะคะ ไม่จะได้ดูไม่หลอก ไม่จกตา <laughs> เรื่องจริงไม่จกตาดูไม่หลอกนะคะ ให้ดูแบบว่าโอ๊ยผิวเรา ผิวขาวผ่องออร่าท่านได้แต่ใดมานะคะ ผิวขาวเนียนกริบเลย นะคะ จบเบาๆนะคะ สดเสร็จแล้วงานผิวแล้วก็เดี๋ยวปัดฝุ่นคิ้ว ปัดฝุ่นอ่า ปัดคิ้วหน่อย แล้วก็ทาตานิด แล้วก็ลิปสติกหน่อย ก็เสร็จแล้วนะคะ อืมน้ำเพชรจะลงลิปให้ชุ่มชื้นก่อน เขาให้คอนบักแห้งมาก ผิวมันผิวผสม ผิวแห้งก็ใช้ได้นะคะ กันแดดแป้งทิ้น เดี๋ยวน้ำเพชรแนะนำเทคนิคไอ้นี่ให้ด้วย อ่า เขาเรียกว่า <coughs> การการใช้ เออ เขาเรียกว่าไงเดี๋ยว พูดไม่ถูก ปัดแก้ม แต่งแก้มให้ให้แบบดูเป็นธรรมชาติ เอาละ ดูน้ำเพชรเพลินๆนะคะ ติดไหมคะ ลิปสติก เอา เอา เอาลิปสติกเนี่ยค่ะ ลิปสติกที่เรามีใช้แทน blush on ได้นะคะ ก็คือทำแบบนี้ค่ะ ไม่เปลืองหรอก ถ้าคนกลัวเปลืองก็ <laughs> บางทีลิปสติกอาจจะแพงเนาะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ แล้วก็เอา เอาครีมที่เรามีอยู่อะค่ะ ครีม ครีมทาหน้าหรือว่าครีมอะไรของเราเนี่ยนะคะ ผสมไปนิดนึง แล้วก็เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ blush on ละ blush on สีแบบว่าชมพูธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็เอาฟองน้ำเนี่ยค่ะ ขึ้นมาแล้วก็ tap เบาๆ tap เบาๆ ลดฝุ่นเข้าจมูกไปได้เยอะเลยนะคะ แต่งหน้าวิธีนี้ ที่เหลือก็แค่ปัดคิ้วเฉยๆ อ่า เสร็จละถ้าแดงหน่อยก็เอาครีม เติมครีมแป้งหน่อยถ้าว่ามันแดงเกิน นะคะ นี่น้ำเพชรว่าแดงแล้วน้ำเพชรก็เลยเติมครีมแป้ง ควรน่าจะแดงเป็นแก้มลิงนะคะ น่าจะแดงเป็นตูดลิงพูดผิด โอเค อันนี้ผิวหน้าเราดูดีแล้วเนาะ ดูดีแบบดูเป็นธรรมชาติบางเบา แล้วก็ไม่หนักหน้าจนเกินไปนะคะ ถ้าเราจะปกปิดแล้วก็มากหน่อยแล้วก็เติมแบบ เยอะๆหน่อย แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย ติดขนตา กองลงมาค่ะ เอามาทาข้างล่าง โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆจะใช้เวลานาน ปัดคิ้วหน่อยนะคะ เขียนคิ้วให้ดูดีทำยังไง ใช้ฝุ่นค่ะ ใช้ใช้ตลับพาเลตคิ้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือแบบทาไปก่อนเนาะ ให้มันเป็นโครงขึ้นมาเราจะได้เขียนง่าย ทาแบบ สีอ่อนๆไม่ต้องเข้มอะค่ะ ทาไป คิ้วเราจะดูเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวไปดูกระจกนิดนึง อืม มาคาร่านะคะ อ่ะ พอทาเสร็จแล้วก็ ทาตานิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวน้ำเพชรค่อยตัดโครงคิ้วน้ำเพชรจะชอบทาตาก่อน ทาตาก่อนแบบนี้ ทำให้ตาเราดูสว่างขึ้นมา ให้ดูแบบสุขภาพดี แล้วก็ปัดข้างบน นี่น้ำเพชรแต่งหน้าแบบเบาๆแบบสาวเกาหลีเนาะ ถึงหน้าตาจะไทยๆ เพื่อนแอบค้านในใจว่าไทยเหรอ หรือว่าลาว ดั้งบนเธออยู่ไหน เติมดั้งละ ไม่พื้อไม่พื้อ แล้วแต่จะมอง <laughs> อืม นี่นะคะ แล้วก็ตัด ตัดคิ้วหน่อย นะคะ แบบ แบบนี้ค่ะ ตัดท้องคิ้วให้ดูคมนะคะ เทคนิคเขียนคิ้ว โอ้โห เสียงหายไปไหน เทคนิคเขียนคิ้วน้ำเพชรไม่มีอะไรมากนะคะ เหลาดินสอให้แหลมค่ะ แล้วมันจะเขียนง่าย แล้วก็ อ่า ขั้นตอนแรกก็คืออาจจะเป็นการกันคิ้วก่อนเนาะ สำหรับคนที่มีขนคิ้วเยอะ เสร็จแล้ว อีกข้างหนึ่ง ปัดแล้วก็เติมตรงนี้ค่ะ เติมใต้ท้องคิ้วเนี่ย จาก จากกลางคิ้ว เพื่อนเพื่อนเห็นไหมน้ำเพชรจะลากจากกลางคิ้วแค่นั้นเอง ไปที่หางคิ้ว ลากยาวแค่ไหนก็ปิดจมูกวัดหางตานะคะ โทรศัพท์แอปน้ำเพชรไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์แต่อย่างใดนะคะ อันนี้มันเป็นหน้าเราแลดูเนียนเพราะว่าครีมแป้งที่น้ำเพชรทาทาลงไปเนี่ยค่ะ เพราะว่าครีมใช้ดีจริงแล้วก็เนียนจริง เหมือนคนที่เป็นสิวเหมือนน้ำเพชรเป็นสิวอย่างเงี้ยน้ำเพชรก็ยังแต่งหน้าง่ายอยู่ เห็นไหมคะ มันก็ยัง น้ำเพชรไม่ได้ทาโบกอะไรมากนะคะ เพราะว่าอยากให้สิวมันแห้งหายไวเนาะ เพราะว่ามันสิวฮอร์โมนสิวประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากปกปิดเราก็ทาทับขั้นตอนไปได้ค่ะ ทาทับไปได้ เป็น layer layer ทาเป็นชั้นๆ ทาให้มันแห้งเป็นครั้งๆไปแล้วก็ค่อยเติมเพิ่ม นะคะ เนี่ยค่ะ เขียนคิ้วง่ายๆไม่ยากเลยก็คือ แค่เราปัดก่อนแล้วเราก็ตัดเส้นใต้ท้องคิ้วนะคะ คิ้วเราก็จะดูเป็นธรรมชาติเห็นไหมคะ อ่า แล้วก็จะมีจุดจุดเทคนิคนิดๆนึงก็คือตรงช่วงกลางตา น้ำเพชรจะทำให้คิ้วโด่งโก่งขึ้นไปนิดนึงนะคะ มันจะดูตาเราจะดูกลมโตขึ้นมา มาเข้ามาดูน้ำเพชร น้ำเพชรมีเทคนิคอะไรน้ำเพชรก็จะบอกเนาะ ไม่ได้แนะนำแค่ครีมแป้งอย่างเดียวนะคะ ครีมแป้งนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทบอกน้ำเพชรได้เลยนะคะ ตอนนี้น้ำเพชรจัดจำหน่ายอยู่ที่กระปุกละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ขนาด สิบ กรัมนะคะ กระปุกใหญ่นะ ขนาด สิบ กรัมนะคะ ตัวนี้ก็จัดจำหน่ายอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ราคานี้น้ำเพชรบริการจัดส่งให้ฟรีนะคะ ส่งด่วน อี เอ็ม เอส ให้นะคะ ก็คือ หนึ่งถึงสอง วันของถึงบ้านนะคะ น้ำเพชรก็จัดส่งให้แบบนี้นะคะ ต้องขอบอกก่อนว่าน้ำเพชรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนน้ำเพชรเคยขายของออนไลน์แล้วก็อ่าพอเพื่อนๆให้เก็บเงินปลายทางเนี่ย บางทีอ่ะของไปถึงแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนใจไม่เอาคืนสินค้าอย่างเงี้ย มันทำให้น้ำเพชรเสียค่าจัดส่งไปไปแบบฟาวๆเลยอย่างเงี้ย น้ำเพชรก็เลยว่าไม่ไม่ได้ทำบริการจัดส่งปลายทางนะคะ ถ้าไม่จะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ คนที่ซื้อก็ซื้อเลยนะคะ โอนเงินมานะคะ น้ำเพชรจัดของส่งให้ถึงบ้านถึงมือลูกค้าแน่นอนนะคะ แต่ลูกค้าต้องอยู่บ้านด้วยนะ ถ้าไม่อยู่บ้านก็ฝากใครรับแทนก็ได้นะคะ สังเกตไหมคะ เขียนจากกลางตามาจะโก่งหน่อย เนี่ยมันจะทำให้เราดูคิ้วโต เออไม่ใช่ ทำให้เราดูตาโตนะคะ มีแอปน้ำเพชรไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะคะ เป็นกล้องสดนะคะ แล้วก็อ่าน้ำเพชร น้ำเพชรจะมีเก็บรายละเอียดคิ้วนิดหน่อยก็คือการการปัดแรงเงาคิ้วนะคะ เพื่อให้คิ้วดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น เอ๊ะเอาแปรงไว้ไหนแล้ว <laughs> ไม่ได้เตรียมกับตัวเองเลยค่ะ ว่าจะมาอัดคลิปแนะนำครีม <laughs> นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเก็บเก็บคิ้วแรงเงาแบบนี้นิดนึง นะคะ เหลือบไปดูกระจก เนี่ย แล้วก็ สังเกตนะคะ เทคนิคเขียนคิ้วแบบธรรมชาติของน้ำเพชรคือ หัวคิ้วอะน้ำเพชรจะไม่ใช้ดินสอเขียนคิ้วเลย นะคะ เพราะน้ำเพชรจะใช้ดินสอเขียนคิ้วเนี่ยลากตั้งแต่กลางคิ้วไปนะคะ เนี่ยมันทำให้คิ้วเราดูเป็นธรรมชาติ แต่งหน้าแบบไม่โบ๊ะใช้คำว่าไม่โบ๊ะ ไม่โบ๊ะก็คือยังไงอะภาษาวัยรุ่น คือมันไม่ดูหลอกหลอกจนเกินจริงอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบ ดูเป็นธรรมชาติธรรมชาติ นะคะ ถ้าว่าถ้าว่าแล้วว่าอ่อนไปก็เติมตรงนี้หน่อยหัวคิ้ว เราแบบเติมแบบแรงเงานะคะ อย่าให้มันเป็นเส้นจนเกินไป น้ำเพชรถึงใช้แปรงปัดไม่ให้มันเป็นเส้น นะคะ เนี่ยเขาก็จะดูเป็นธรรมชาตินะคะ แค่นี้เองคิ้ว สวยเลยไหมคะ คิ้วสวย แป้งสวย เรามีเขาเรียกอะไร เรามีตัวช่วยที่ดีนะคะ ครีมแป้งทิ้นน้ำเพชรค่ะ กระปุกละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ขายของอีกแล้ว <laughs> นะคะ ก็จะส่งให้ฟรีนะคะ เพื่อนๆใช้แล้วติดใจแน่นอน แล้วก็กระปุกนึงเนี่ยใช้ได้เป็นแบบเดือนๆเลยนะคะ เพราะว่าอ่าครีมเราเนี่ยกระปุกใหญ่นะคะ ครีมกระปุกใหญ่นะคะ เออใช้ได้นาน นะคะ แล้วก็ ลงลิปสติกของน้ำเพชรเมื่อกี้ก็คือจะลงสังเกตว่าปากเหมือนจะลอกๆนะ น้ำเพชรก็เลยลงไอเนี่ย มันหน้าหนาวอะน้ำก็เลยลงแบบลิปให้ความชุ่มชื้น อันนี้ของเมนโทรทัมแนะนำใช้ดีค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่แนะนำว่าใช้ดีเพราะว่าใช้ประจำเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลย แล้วก็จะ tap tap ลิปมา แตะมาหน่อย น้ำเพชรจะไม่ค่อยใช้อะไรที่มันหนาหนักเกินไป เพราะว่า อ่า เครื่องสำอางอ่ะ เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่มัน อ่า มันไม่ไม่ค่อยมีหรอกสารเคมีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่เครื่องสำอางอ่ะสำหรับน้ำเพชรมันก็เป็นเคมีเนาะ ช่วงนี้เราก็จะเบาๆ soft ๆนะคะ เพราะว่า ใช้งานมากมันก็จะสะสมในร่างกายเราอ่ะ คือมันถ้าเราแต่งหน้า มากแบบจัดเต็มเนี้ย คือแบบสารเคมีมันก็จะลงไปแบบในร่างกายเราอะ เนาะ ลิปสติกน้ำเพชรก็ใช้แค่ แทบแค่พอดูแบบดูดีดูสุขภาพดี ดู ดูเป็นธรรมชาติ ก็ต้องใช้คำว่าไม่โบ๊ะดูไม่โบ๊ะ นะคะ แต่งหน้าก็ใจเย็นนิดนึงค่ะ ค่อยๆเติม นะคะ แต่น้ำเพชรรับรองเลยว่าใช้ครีมแป้งทิ้นของน้ำเพชรแล้วเนี่ยประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย เพราะว่าเราลงครีมหน้าเนี่ยค่ะ สังเกตว่าน่าจะดู glow ดูแบบดูเนียนดูแบบ ผิวดีอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็น้ำเพชรจะชอบตัดสีริมฝีปากนิดนึงเพราะว่าน้ำเพชรเป็นคนปากค่อนข้างใหญ่ ตัดตรงกลางนิดนึง เขาก็จะดู ดูมีมิติขึ้นมาแล้วก็ทำให้ปากเราดูอาจจะดูเล็กลง อันนี้เป็นเป็นความคิดส่วนบุคคลนะว่ามันดูเล็กลงหรือเปล่าไม่รู้ นะคะ แต่น้ำเพชรก็ชอบแบบนี้แหละ นะคะ <coughs> อากาศเย็นเสียงก็เลยแบบคืดๆคืดๆนะ ทีนี้เราแต่งหน้าเสร็จแล้วเราก็สามารถเช็คความเรียบร้อยบนใบหน้าเราได้อีก แล้วเราก็ยังอยู่กับ แป้งทิ้นเหมือนเดิมนะคะ ก็เติมได้น้ำเพชรอ่าเห็นสิวมันเข้มใช่ไหมเราก็เติมปกปิดได้เงี้ย ค่อยๆทาค่อยๆเติม เนี่ยค่ะเขาก็จะจางแล้ว เนื้อครีมเกลี่ยง่ายค่ะกลืนไปกับผิวเลย เห็นไหมคะ ไม่เป็นคราบนะคะ เกลี่ยง่ายกลืนไปกับผิวเลย เช็คความเรียบร้อย นะเพื่อถ้าเพื่อนๆอยากปกปิดหน่อยเราก็เติมได้ไม่มีปัญหา ไม่เป็นคราบไม่เป็นก้อนแน่นอนนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมดีมาก ตัวนี้เป็นเนื้อครีมเกรด counter brand เลยนะคะ คือแบบ น้ำเพชรว่า counter brand บางยี่ห้อนะคะ ยังต้องอายเลย เพราะว่า ด้วยราคานี้ไม่แพง นะคะ ราคาไม่แพงกระปุกนึงใช้ได้เป็นเดือนๆ แล้วก็เกลี่ยง่ายไม่เป็นก้อนไม่เป็นคราบนะคะ คือเกลี่ยตรงไหนกลืนตรงนั้น อ่าเขาเรียกว่าสมรวมกันได้เลยนะคะ นะคะ สมรวมกันได้เลยเนี่ย ได้ละ ดูสุขภาพดีดูไม่หลอกเห็นไหมคะ ลงคอนิดนึง แต่น้ำเพชรบอกเลยว่า ปัญหาของคนผิวขาวอะถ้าตลับแป้งนะ ไม่ขาวจริงอะ ซื้อตลับเบอร์หนึ่งมาใช้ก็จริงอะแต่ถ้าไม่ขาวจริงอะพอทาเข้าไปบนหน้า น้ำเพชรเป็นคนหนึ่งที่พอทาเข้าไปบนหน้าปุ๊บมันจะกลายเป็นการนี่เลยอะ หน้าเราจะหมองเลยอะมันจะเหลืองมันจะ drop มันจะหมองไปเลยแบบ ป้ายแป้งไปมันจะดูส้มอะ อืม มันจะดูส้ม โอเค สวยดูดีสุขภาพดีเห็นไหมคะ น้ำเพชรก็ฝากด้วยนะ ครีมแป้งทิ้นนะคะ ของน้ำเพชรนะคะ เป็นครีมกันแดดในตัวบำรุงในตัวนะคะ ขั้นตอนเดียวจบไม่ต้องทาอะไรให้อ่าเวอร์วังอลังการนะคะ ทาครีมปุ๊บผิวหน้าพร้อมสำหรับการแต่งหน้าง่ายๆ ก็ปัดคิ้วหน่อยทาตานิดเอาน้ำเพชรลืม อ่า อันอันนี้ไม่ได้อยู่ใน คือบอกว่าไม่ได้เตรียมอะไรเลย ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้อยู่ใน step ก็ปัดคิ้วหน่อยทาตานิดแล้วก็ปัดขนตาหน่อยนะคะ ตาเราจะได้ดูกลมโตอันอันนี้นอกเรื่องนิดนึง นอกเรื่องจากครีมแป้งทิ้นนะคะ น้ำเพชรแต่งหน้าน้ำเพชรชอบปัดขนตาเพราะว่าเป็นคนที่ขนตางอน นะคะ ก็เลยแบบ เพราะว่าเป็นคนขี้งอนด้วยหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยแบบตัดขนตาให้แบบดูดี ดูตาดูดูโตดูแบ๊วขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็ ชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจะแก้ไขวิธีการแต่งหน้าแบบง่ายๆนะคะ ไม่หลอกไม่โบ๊ะนะคะ ไม่หนักหน้าเบาบางนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะน้ำเพชรเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ ใช้แล้วไม่ยุบยิบบนใบหน้านะคะ ไม่คันอ่าบางเบาอยู่ตลอดทั้งวันนะคะ แต่งหน้าเช้าอยู่ถึงเย็นเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าแม่น้ำเพชรนะคะ ทาลองแต่งดูเมื่อคืนนะคะอ่าบอกแม่ล้างหน้าก่อนนอนไหมแม่บอกไม่ตื่นเช้ามาได้สวยอีกรอบนึงแม่ทาแบบติดใจทานอนตื่นแต่ตื่นมาหน้ายังผ่องอยู่เลยนะคะ คือครีมนี้ก็คือใช้แล้วแบบดีด้วยหน้าผ่องนะคะ กระปุกละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะนะคะ บริการจัดส่งฟรี อี เอ็ม เอส ให้นะคะ ก็ ทักแชทนะคะ หรือว่าจะโทรติดต่อน้ำเพชรก็ได้นะคะ add เบอร์ add ไลน์อยู่ที่หมายเลข ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด ทันไหมคะ ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด ค่ะ โอเคนะคะ ตรงนี้น้ำเพชรอ่าเป็นครีมที่น้ำเพชรสั่งทำจากโรงงานชั้นนำนะคะ โดยตรงเกรดครีมเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ น้ำเพชรก็ประกาศรับสมัครตัวแทนจัดจัดจำหน่ายด้วยนะคะ ใครสนใจจะสมัครเป็นตัวแทนกับน้ำเพชรนะคะ add ไลน์ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด นะคะ ใครอยากมีรายได้เสริมหรือว่าอยากหารายได้ช่วงวิกฤตการณ์โควิดนะคะ ครีมน้ำเพชรใช้ดีจริงๆนะคะลูกค้าใช้แล้วก็กลับมาใช้ซ้ำแน่นอนค่ะ เพราะว่าขนาดแม่น้ำเพชรไม่ชอบทาครีมนะคะ ยัง มาทาของน้ำเพชรเลย เพราะทาง่ายเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบไม่เป็นก้อนนะคะ ยังติดใจเลยสั่งน้ำเพชรทีสามกระปุกรวด เดี๋ยวค่อยมาลงคลิปของแม่ให้ดูให้ติดตามกันในเพจนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ